ก็สวัสดีนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ววันนี้ก็จะมาโชว์ระบบ หลายๆอย่างของตัวเกมนะครับอย่างแรกเลยคือ cart ครับ cart เนี่ย cart ตัวนี้สามารถบรรจุของได้ สองกล่อง กล่องครับก็คืออันนี้ เราสามารถยกกล่องไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็กดตัว F นะครับ เพื่อเปิดว่าของในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างต่อไปนะครับ ก็เราสามารถเก็บของได้โดยใช้กล่องใช่ไหม ทำยังไงนะครับ เราเดินเข้าไป แล้วก็เอากล่องทับแม่งเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไปเขียนหมวกเลยนี้วะช่างแม่ง ทีนี้เราก็เอากล่องนะครับ แล้วก็มาโยนใส่คาร์ตรงนี้ได้ ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วก็สามารถกดคลิกเพื่อปล่อยกล่องออกมาได้นะครับ นี่ครับ เราจัดเรียงกล่องอะไรให้มันดูดีได้ เอาอย่างนี้โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีขุดแร่ ผมจะขุด ถ่านแล้วก็เผาแร่เผาเมลนะครับ หลอมแร่ให้ดู ใช้เวลานิดนึง ได้หินนะครับมันจะมีพวกนี้นะครับ มันจะมีอัตราการสุ่มของมันนะครับ อย่างถ่านเนี่ยจะมีสิทธิ์1ใน2ครับ ไม่ใช่นะครับ คือทุกแร่เนี่ยจะมี สิทธิ์1ใน2ว่า จะได้หินหรือแร่ ที่ตัวเราไปขุด ก็คืออย่างตรงนี้เป็นถ่านใช่ไหม ผมได้2ใช่ไหม ปึ๊บ ขุดก่อน นะครับ แต่ละอเนี่ยจะมีทั้งหมด6อัน อย่างอันนี้ผมได้3ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ3นะครับเราจะมาดูที่ฟอร์สกัน 3ก็คือ เรามีโค3เราสามารถทำ fire rate ระดับ3ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ fire rate คืออะไร เราต้องไปหา copper ore ให้ครบ3อัน โอเค ลำบาก โอเค มาตรงนี้ ผมขุดนะครับ ก็เราต้องหาแร่ให้ copper ให้ได้3อัน ได้หิน บัดซบ อันนี้ถ้าไม่ได้นี่ก็ต้องอัดคลิปใหม่นะ อัดมาหลายรอบแล้ว โอเค 2ละ จะได้ปะวะ เชี่ยขี้เกียจอัดคลิปใหม่นะ ได้ครบ3ครับท่านผมก็ปล่อยเลยได้ ทีนี้ผมก็เก็บนะครับ เก็บ แล้วจากนั้นเราก็จะไปลองเผาแร่ดูนะครับ ก็ โอเค วิธีการเผานะครับ แล้วก็โยนถ่านมันเข้าไปเลยครับ drop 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 ส่วน copper ore แล้วก็เก็บไว้ข้างในอ๋อครับผมจะเปิดดูนะครับ อย่างแรกก็คือ เรามีถ่าน 3 แล้ว เรากดคลิกปุ๊บ เนี่ย ถ่านแล้วก็จะลดใช่ไหมครับ แล้วก็ fire rate จะเพิ่มขึ้น 1 เดี๋ยวผมใช้นี่ครับ แล้วไฟมันก็จะอ่อนนิดๆใช่ไหม ทีนี้เราก็กดคลิกทีครับปุ๊บ มันก็จะลดถ่านลงไป fire rate 2 อันนี้ผมยังไม่ทำให้มันลดแบบ real time นะครับ มันเลยจะดู bug ๆหน่อย ทีนี้ เราก็กดคลิก copper ore ปุ๊บ เราก็จะได้ copper bar นะครับ ทีนี้ก็ ในทุกครั้งที่เรา จะเป่า เพิ่มครับ มันก็จะเสียถ่านไปหนึ่ง แลกกับ fire rate นะครับ ที่จะอยู่ประมาณ 60 วิ นะ fire rate 3 ก็จะความแรงประมาณนี้ ในการทองนะครับ ก็ต้องใช้ในการทำทองต่อหนึ่งครั้งก็ต้องใช้ fire rate ระดับ 5 ก็ต้องวางแผนในขั้นตอนในการทำนิดนึง โอเค ต่อไปขุดไม้ โอคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ตัดไม้นะครับ จะมีคุณสามารถใช้ cart นะครับ ในการขนพวกไม้อะไรพวกนี้ไปได้ แต่ ยังไม่ได้ทำ cart ใหญ่ครับ ทาง Developer กำลัง จัดการเรื่อง cart ใหญ่อยู่ ลำบากเลยนะ ไฟครับ ไม่ได้ใส่แอดมินอีกหาย เอาเป็นว่า ตัดไม้ก็เหมือนกับตัดไม้ที่ผู้เล่นหลายคนก็น่าจะได้ทดสอบไปแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ